สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้นะคะเจี๊ยบนำคุณผู้ชมค่ะ ลงพื้นที่มากันที่จังหวัดระยองนะคะ ซึ่งณตอนนี้ค่ะเราอยู่กันในโรงเรียนมกุฎเมืองราชวิทยาลัยอยู่ที่อำเภอแกลงนะคะ ซึ่งที่นี่ค่ะเป็นโรงเรียนที่โดดเด่นมากๆเลยทีเดียวมีกิจกรรมการเรียนการสอนนะคะ ที่มีจุดเด่น แล้วก็มีกิจกรรมที่สามารถที่จะพัฒนาคุณภาพนะคะ ให้กับนักเรียนได้เป็นอย่างดี ซึ่งจะเป็นอย่างไร วันนี้นะคะจะมาพูดคุยกันกับท่านรองผู้อำนวยการโรงเรียนมกุฎเมืองราชวิทยาลัยค่ะ ท่านอาจารย์สถิตเบญจมาศค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับ
วันนี้ก็ได้มีโอกาสมาที่โรงเรียนมกุฎเมืองราชวิทยาลัยนะคะคุณผู้ชมคะจะเห็นได้ว่าบรรยากาศดีมากๆเลยทีเดียวนะคะ ร่มรื่นด้วย และที่นี่ก็เป็นโรงเรียนที่สำคัญของจังหวัดระยองอีกด้วยนะคะอยากให้ท่านรองผู้อำนวยการค่ะช่วยเล่าประวัติของโรงเรียนแห่งนี้เป็นอย่างไรอะคะ
ครับโรงเรียนมกุฎเมืองราชวิไล เป็นโรงเรียนสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 18 ชลบุรีระยองนะครับ เปิดการเรียนการสอนเมื่อปี 2537 วัตถุประสงค์ในการก่อตั้งโรงเรียน เพื่อเทิดพระเกียรติสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร ตอนพระชนมายุ 42 พรรษาครับแล้วก็เป็นจุดสกัด นักเรียน ที่จะ เข้าไปเรียนใน กรุงเทพนะครับทางจังหวัดชลบุรีระยองจันทบุรีและตราดนะครับ เปิดการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 จุดเริ่มแรกที่ ก่อตั้งนะครับได้ไปเรียนที่อาคารชั่วคราว นะของบ้านคุณพิทักษ์คุณอัชราเจียมพิรุณกิจซึ่งท่านได้บริจาคที่ดิน นะร่วมกับ พันเอกสมัยปานสมสวยและ คุณระเบียบปานสมสวยรวมเป็นทั้งหมดเนี่ย75 ไร่ด้วยกันนะครับ หลังจากนั้นเนี่ย ได้ โรงเรียนมกุฎเมืองราชวิไล ได้ดำเนินการจัดการเรียนการสอน นะเรื่อยมานะครับ แล้ว ทาง สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร ได้รับ โรงเรียนมกุฎเมืองราชวิไลเป็นโรงเรียนในพระราชูปถัมภ์ นะพระองค์ท่านได้ เสด็จมาวางศิลาฤกษ์นะโรงเรียนสถานที่นะปัจจุบัน ในขณะนี้โดยด้านหลังนะครับที่เป็นพระเนี่ยนะพระเป็นจุดที่พระองค์ได้วางศิลาฤกษ์ นะครับ รับโรงเรียนไว้ในพระราชูปถัมภ์เนื่องจากว่า พระองค์ได้สนใจในเรื่องของการจัดการศึกษานะครับต้องการที่จะกระจายการศึกษาเนี่ยไปทั่ว ทั่วภูมิภาคนะของประเทศในท้องถิ่นทุรกันดารนะครับซึ่ง โรงเรียนในพระราชูปถัมภ์นะ ของสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเนี่ยมีทั้งหมดด้วยกัน15โรงเรียนนะครับมี15โรงเรียนที่กระจายอยู่ตาม ทั่วประเทศนะครับ ในเรื่องของการจัดการเรียนการสอนของโรงเรียนมกุฎเมืองราชวิไล เรามีวิสัยทัศน์นะครับคือเป้าของเราเนี่ย นะของโรงเรียนมกุฎเมืองราชวิไลคือจัดการเรียนการสอน ให้ผู้เรียนมีคุณภาพตามมาตรฐานสากลด้านคณิตศาสตร์เทคโนโลยีและสิ่งแวดล้อมภาษาต่างประเทศ นะมีคุณธรรมและ ดำเนินชีวิตตามวิถีเศรษฐกิจพอเพียง
ค่ะ
นะครับเราเป็นโรงเรียน เป็นสถานศึกษาพอเพียงด้วยนะครับ ครับ การจัดการเรียนการสอนของเราเน้นในเรื่องของคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์ นะครับ คือทั้งโรงเรียนเราเนี่ยจะมีแผนการเรียนเพียงแผนเดียวคือแผนวิทย์คณิต นะครับ ตามเรียนปกติทั่วไปเขาก็จะมีกันหลายแผนนะสายศิลป์บ้างอะไรบ้างเนี่ยครับ แต่เราวิทย์คณิตอย่างเดียว การเรียนเราจะเข้มข้น เราจะปูพื้นฐานวิทย์คณิตเนี่ยตั้งแต่ชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นเลยเพื่อที่จะ ปูพื้นฐานให้ครับเรียนในชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย
ค่ะ
นะครับ
ท่านรองผู้อำนวยการคะอย่างที่ท่านรองได้เล่ามานะคะก็คือโรงเรียนมกุฎเมืองราชวิทยาลัยก็คือเปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นม.1 นะคะถึงม.6
ครับ
นะคะแต่ว่าจะเน้นสาย คณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์
สายวิทย์
แผนอื่นตรงนี้เราไม่มีแผน จากนี้ไปก็คือไม่มีนะคะเพราะว่าเราจะเน้นเลย
ไม่มีฮะโรงเรียนทั่วไป ก็จะมีสายศิลป์อะไรเนี่ยฮะจะมีแต่ของเราจะวิทย์คณิตล้วน
ค่ะ เพราะอะไรเราถึงเน้นเป็นคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์คะท่านรองคะ
นะครับ เนื่องจากว่าเราเนี่ย เรารับเด็กมาเนี่ยเกรดเฉลี่ยเนี่ยอย่างรับ ชั้นป.6 มา เกรดเฉลี่ยรวมได้ต้อง 3.00 กับ
ค่ะ
ชั้นมัธยมศึกษาปีที่4ก็เหมือนกันที่รับม.3 มาก็ 3.0 เพราะนั้น คุณภาพของนักเรียนที่เรารับมาเนี่ย
ค่ะ
เขามีความรู้ความสามารถนะครับที่จะมาเรียน วิทย์คณิตได้ แต่ถ้านักเรียนทั่วไปเนี่ยถ้า เขาเกรดเฉลี่ยเขาไม่ถึงเนี่ยเขาบางทีเขาเรียนสายวิทย์คณิตไม่ได้ครับ
อืม
แล้วอีกประการหนึ่งคือเราต้องการที่จะพัฒนาผู้เรียนเนี่ย นะเน้นเรื่อง ทางด้านวิทยาศาสตร์เรื่องการคิดวิเคราะห์นะครับเราต้องการสร้างเด็กเรื่องของในการคิดวิเคราะห์
ค่ะ
เนื่องจากว่า ปัญหาของนักเรียนไทยเราในปัจจุบันนี้คือการคิดวิเคราะห์นะเราจะมีข้อด้อยอยู่เรื่องการคิดวิเคราะห์เพราะนั้น ในโรงเรียนมกุฎเมืองเนี่ยก็จะเน้นเรื่องสิ่งต่างเหล่านี้นะครับอย่างอัตลักษณ์ของนักเรียนเราเนี่ย คือเป็นนัก อัตลักษณ์ก็คือตัวตนของนักเรียนนะครับ นักสร้างสรรค์ ก็คือต้องสร้างสรรค์การคิดวิเคราะห์นะสร้างสรรค์ในสิ่งต่างๆคิดเรื่องของการคิดหลายอย่างนะครับเพราะนั้นเราก็ที่เรามีวิทย์คณิตอย่างเดียวเนี่ยเพราะว่า ประการที่ว่าเด็กเรารับมาเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็น นักเรียนที่มีความรู้ความสามารถนะเกรดจะค่อนข้างสูงครับ
เกรดเฉลี่ยจะสูงจะดีอยู่แล้วนะคะซึ่งอยากจะให้มีความคิดวิเคราะห์นะคะแล้วก็จะเป็นโรงเรียนเฉพาะวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์เลยนะคะ
สูง ครับ ให้คิดวิเคราะห์ ครับ
แล้วก็นักเรียนที่เข้ามาเรียนยังโรงเรียนแห่งนี้นะคะ จะเป็นนักเรียนที่มาจากที่ไหนบ้างคะท่านรองคะ
นักเรียนที่มาส่วนใหญ่ก็จะเป็นในระยองเนี่ยก็เป็นส่วนใหญ่ทางเขตอำเภอแกลงนะครับที่ตั้งของโรงเรียนแล้วก็จะมีทางชลบุรีมีจันทบุรีแล้วก็มีตราด นะครับนักเรียนที่มาเรียนเนี่ยเขาก็จะมาอยู่ หอพักนะเป็นนักเรียนประจำ
ที่นี่มีหอพักเป็นโรงเรียนประจำด้วยเหรอคะอาจารย์
ครับ มีนักเรียนประจำประมาณ100คนนะครับประมาณ100คน
ค่ะ
เรามี หลักสูตรอังกฤษโปรแกรมในแต่ละระดับชั้นนะฮะตั้งแต่ม.1 ถึงม.6 เนี่ยในแต่ละระดับชั้นเนี่ยอย่างชั้นละ1 1 1 1 1นะอังกฤษโปรแกรมเราก็จะมีครูต่างชาตินะครูต่างชาติที่
ค่ะ
เป็น ในอังกฤษโปรแกรมเนี่ยก็จะต้องมีครูต่างชาติที่เป็น native
ค่ะ
native ก็คือต้องเป็นเหมือนเจ้าของภาษานะต้องเข้มข้นเป็น native เนี่ยอย่างเช่น อเมริกันอังกฤษ
ค่ะ
นิวซีแลนด์ นะแคนาดา นะ เนี่ยพวกเนี้ยก็คือเป็นเราจะต้องมีเป็นพวกครูต่างชาติที่เป็น native นะพวกที่เป็นเจ้าของภาษา
ค่ะ เป็นของภาษาอย่างแท้จริงค่ะมาสอน
นะ แล้วก็จะมีฟิลิปปินส์บ้างนะมี
ค่ะ
อินเดียบ้างอะไรอย่างเนี้ยนะก็
โดยเน้นภาษาอังกฤษอย่างเดียวเหรอคะอาจารย์
ผสมไป นะ ก็เรียนภาษาอังกฤษคือหลักสูตรปกติเนี่ยหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน51เนี่ย
ค่ะ
หลักสูตรปกติกับหลักสูตรของอังกฤษโปรแกรมเนี่ยก็จะเรียนคู่ขนานกันไป นักเรียนปกติเขาจะเรียนภาษาไทย
ค่ะ
หลักอังกฤษโปรแกรมเขาก็จะเรียนเป็นภาษาอังกฤษ
อืม
ก็หลักสูตรเดียวกันครับ
ภาษาอังกฤษทั้งชั้นเลยในการเรียนการสอนก็จะเป็นหลักสูตรการพูดภาษาอังกฤษไปด้วยเรียนรู้ตรงนั้นไปด้วยนอกจากภาษาอังกฤษได้ยังมีภาษาอื่นๆอีกไหมคะ
ครับ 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 นอกจากภาษาอังกฤษแล้วเรามีภาษาจีนนะครับซึ่งเป็นภาษาต่างประเทศที่สอง คือภาษาอังกฤษเนี่ยเป็นภาษาต่างประเทศที่หนึ่ง นะภาษาจีนภาษาญี่ปุ่นเกาหลีฝรั่งเศสเนี่ยเขาเรียกว่าภาษาอังกฤษเป็นภาษาต่างประเทศที่สอง
ค่ะ สองค่ะ
นะและแต่โรงเรียนก็จะเลือกเรียนเอา
ค่ะแต่ที่นี้ก็จะเสริมภาษาที่สองคือภาษาจีน
ครับ ครับภาษาจีน
เรียนทุกระดับชั้นไหมคะ
ทุกระดับชั้นครับมีเรียนทุกระดับชั้น
คือจะเป็นครูจากต่างประเทศเลยครูจีนเลยนะคะ
ครับเรามีครูที่มาจากประเทศจีน
ค่ะ
ครับแล้วก็มีครูที่บรรจุเป็นข้าราชการที่เป็นเอกภาษาจีน
อื
นะครับ แล้วก็มีครูไทยที่เป็นเอกภาษาจีนที่สอนอยู่3คน
ค่ะ
ครับ
ก็มีการพัฒนาบุคลากรทางการศึกษาด้วยนะคะมีครูภาษาต่างประเทศนะคะที่มาสอนให้กับนักเรียนนะคะทุกระดับชั้นด้วย
ครับ
เมื่อกี้ท่านรองบอกว่าที่นี่โรงเรียนมกุฎเมืองราชวิทยาลัยเนี่ยไม่ใช่เป็นโรงเรียนที่นักเรียนไปกลับอย่างเดียวมีนักเรียนประจำด้วย
ครับ
อันนี้ก็คือเวลาเข้ามาสมัครนี่คือเราจะแจ้งความจำนงได้เลยใช่ไหมคะว่า
ครับ
ลูกบุตรหลานของท่านนะคะจะเป็นนักเรียนประจำหรือนักเรียนไปกลับเนี่ยค่ะ
ครับ คือผู้ปกครองก็จะ สนใจ อย่างมา จากจันทบุรีมาจากตราดหรือมาจากชลบุรีเนี่ยเขาก็จะแจ้งความจำนงไว้เลยว่าเขาจะอยู่หอ อยู่เป็นนักเรียนประจำแต่อยู่หอพักครับ
การอยู่โรงเรียนประจำเป็นหอพักนี่เราจำกัดไหมคะเรารับได้ประมาณเท่าไหร่
ตามกำหนดเดิม ที่กำหนดไว้เนี่ยประมาณ 20% หมายความว่าถ้าเด็ก1,000ก็อาจจะอยู่สัก200คนไม่เกิน200คน
ค่ะ ก็รองรับได้ไม่เกินนี้ค่ะ
ครับ ถ้าโรงเรียนประจำอย่างที่อื่นเนี่ยอย่างจุฬาภรณ์เนี่ยก็ต้องอยู่ 100%
ค่ะ
นะอย่างหรือพปรเงี้ยฮะเขาจะอยู่ 100%
ค่ะ
แต่ของเรา แค่ 20% ดังนั้นก็เป็นไปกลับ
20% ค่ะ
ครับ
เมื่อเป็นโรงเรียนประจำนะคะที่มีบางส่วนด้วยที่ประจำอยู่ที่นี่นะคะ
ครับ
นักเรียนแล้วก็มีไปกลับด้วยตรงนี้ดูแลยังไงคะหอพักนักเรียนประจำอะค่ะ
การดูแลคือเราจะมี รองผู้อำนวยการเนี่ย ก็ไปดูแลนะมีรองผู้อำนวยการที่ทางกลุ่มบริหารงานบุคคลเนี่ยก็ไปดูแลแล้วก็มีคณะครูนะมีทีมงานของหอพักนะมีหัวหน้าหอพัก หอพักชายหอพักหญิงฮะ
แยกนะคะชายหญิงนะคะ
มีสองตึกครับ
ค่ะ
มีสองตึกตึก3ชั้นนะแต่ละตึกเนี่ย3ชั้น ก็มีครูเนี่ยดูแลจัด มีเวรกันไปดูแลนะครับ เพราะนั้นเด็กจะอยู่ในความดูแลของคุณครูเนี่ย นะทั้งวันทั้งคืน
ค่ะ
นะทั้งวันทั้งคืนก็จะ วันศุกร์เนี่ยผู้ปกครองก็จะมารับกลับ
ค่ะ
นะถ้าใครไม่กลับ ก็ต้องแจ้งว่ายังอยู่ไม่กลับแต่จะมีช่วงหนึ่งก็จะบังคับกลับ
อยู่ค่ะ
ทุกคนต้องกลับ นะอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อยู่ไกลจากโรงเรียนที่เรียนอยู่ตรงนี้ไหมคะหอพัก
อ๋อ อยู่ด้านหลังอาคารนะครับ
อยู่ในบริเวณโรงเรียนนี้เองนะคะไม่ไกลไม่ไกลนะคะก็คือดูแลได้อย่างทั่วถึง
อยู่ในบริเวณโรงเรียนฮะ อยู่ ไม่ไกล ก็เหมือนเป็นอาคารเรียนหนึ่งในโรงเรียนแหละครับ
ค่ะ
เหมือนเป็นอาคารหนึ่ง
เพราะฉะนั้นผู้ปกครองก็มั่นใจในความปลอดภัยและการดูแลใจใส่ของครูนะคะที่นี่ว่าบุตรหลานของท่านที่มาเรียนที่นี่ไปกลับนะคะก็ผู้ปกครองไปรับอยู่แล้วนะคะแต่ว่าถ้าจะมาเรียนเป็นนักเรียนประจำนะคะก็สามารถที่จะเข้ามาดูได้แล้วก็มายื่นความจำนงได้ว่าอยากจะให้บุตรหลานของท่านเป็นนักเรียนประจำที่นี่นะคะ
ครับ ครับ ครับ
นอกจากในเรื่องของการเรียนการสอนแล้วนะคะคุณผู้ชมคะกิจกรรมที่นี่ก็โดดเด่นอยู่เหมือนกัน
ครับ
กิจกรรมมีทำอะไรบ้างคะที่ทำร่วมกันนะคะ
ครับเนื่องจากโรงเรียนเราเนี่ยเป็นโรงเรียนที่เน้นเรื่องของ วิทยาศาสตร์นะครับเป็นโรงเรียนวิทยาศาสตร์เพราะนั้น เราก็จะมีกิจกรรมที่ดูแลเกี่ยวกับเรื่องของสิ่งแวดล้อม นะหนักไปเรื่องของสิ่งแวดล้อมเรามีกิจกรรม นักสืบสายน้ำ นักสืบสายน้ำเนี่ยก็คือว่าคุณครูกับเด็กเนี่ยเขาก็จะไปดูแล สายน้ำประแสนะซึ่งอยู่ไหลผ่านหน้าโรงเรียนนะสายน้ำประแสนะก็มีกิจกรรมนักสืบสายน้ำก็ไปดูคุณภาพของน้ำนะร่วมกับทางเทศบาลนะเทศบาลตำบลบ้านนาเทศบาลตำบลเมืองแกลงซึ่งอยู่ติดกันคนละฝั่งแม่น้ำนะครับเด็กเขาก็จะไปดูคุณภาพน้ำไปตรวจใช้เครื่องมือไปตรวจคุณภาพน้ำ วัดค่าของน้ำว่าน้ำจะดีน้ำจะเสีย อย่างไรบ้างแล้วก็ไปประสานกับเทศบาลนะเทศบาลก็จะดูแลเทศบาลเขาก็จะมี เทศบัญญัติของเขาอะไรอย่างเงี้ยก็ทำให้แม่น้ำเนี่ยสะอาดขึ้นนะจากเดิมเนี่ยสมัยก่อนนั้นน้ำใสสะอาดตอนหลังก็มีโรงงานบ้างนะมีทิ้งขยะกันบ้างนะพวกเนี้ยก็เลย นะก็ทำให้น้ำเนี่ยสะอาดขึ้นและกิจกรรมนี้เราทำมา10 กว่าปีแล้วนะครับ
อย่างที่ท่านรองผู้อำนวยการได้บอกคุณผู้ชมไปค่ะนักสืบสายน้ำนี่ก็คือเป็นนักเรียนที่เรียนวิทย์คณิตนะคะที่เราเน้นกันอยู่แล้วก็อยากจะให้ทดลองทำกิจกรรมกันจริงๆนะคะ
ครับ
มีการทดลองในเรื่องของน้ำนะคะในการทำเป็นนักสืบสายน้ำทำเป็นกลุ่มนะคะมีอาจารย์ดูแลด้วยใช่ไหมคะ
ครับ อาจารย์ดูแลครับ เราก็ส่งกิจกรรมนี้เข้าประกวดนะ เรื่องพี่น้ำน้องรักน้ำนะของมูลนิธิ อุทกพัฒน์เนี่ยนะเราเคยได้รางวัลระดับประเทศนะได้ที่หนึ่งนะรางวัลชนะเลิศระดับประเทศแล้วเราก็ส่งกิจกรรมเนี้ยต่อมานะเมื่อปีนี้เราก็ส่งไปลักษณะของนักสืบสายน้ำเนี่ยนะในเรื่องของเธอคือแรงบันดาลใจนะครับ จาก300ทีม เราเป็นต้นแบบ12ทีม
ค่ะ
นะทั่วประเทศนะเราเป็นต้นแบบนะครับก็ประสบความสำเร็จเพราะว่าเราทำกิจกรรมนี้มาต่อเนื่องมาโดยตลอดนะครับเวลาเด็กเข้าไปนำเสนอหรืออะไรเนี่ยนะครับเขาก็เด็กเขาทำเองทำจริงจังนะครับเพราะนั้นเขาก็จะประสบความสำเร็จ
ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ทำต่อเนื่อง
รับรางวัล ครับ
ทำจากรุ่นสู่รุ่นนะคะแล้วก็จะมีอย่างต่อเนื่องให้คิดวิเคราะห์นะคะจากสถานที่จริงนี่ก็เป็นกิจกรรมเด่นๆแล้วก็ยังมีอีกหลายกิจกรรม
ครับ ครับ